ทะรัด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  ทะรัด มาดู สิ่งที่สั่งมา สิ่งที่สั่งมาไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ในกล่องพอเปิดกล่องออกมาโอ้เป็นอุปกรณ์ที่สั่งมานะเนี่ย หัวแรง ในราคา ตัวละ เก้าสิบห้าบาท นี่ได้ทั้งกล่อง ได้ทั้งหัวแรง เห็นไหมเพราะว่าหัวแรงเดิมเนี่ยมันพังแล้วเนี่ย ไหม หัวแรงเดิมเนี่ย ปลายมันกำลังจะหักแล้ว ใช้มานานมาก ปลายมันกำลังจะหักแล้วก็เลยซื้อหัวแรงไว้เพื่อ สำรองเผื่อตัวใช้งานหลักมันพังนะจะได้มีหัวแรงนี่ไงสั่งมาสองตัวเลย โอ้มันเยี่ยมมากเลยเนี่ยสวยงามเลยเนี่ย นะครับนะ ทำไมไม่เรียกว่าหัวแรงเนี่ย หัวแรงแรงอะไร แรงก็คืออีแรงนี่แหละ คนสมัยเก่าช่างสมัยเก่าพากันเรียกว่าหัวแรงเนี่ยก็เพราะว่า หน้าตามันไม่ได้เป็นแบบนี้นะไอหัวแรงสมัยเก่ามันเป็นหัวแรงไอ้ที่ใช้ในการบัดกรีสังกะสีช่างสังกะสีอ่ะเขาใช้น่ะเอาไปเผาไฟอ่ะ มันเหมือนหัวอีแรง เขาก็เลยเรียกว่าหัวแรง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วทีนี้เวลาบัดกรีพวกนี้ใช้ในงานพวกนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง รูปลักษณ์ไม่ว่าจะทำเป็นเหมือนหัวแรงแบบปากกาหัวแรงแบบปืนแล้วก็พัฒนามาเป็นหัวแรงแช่ จนเดี๋ยวนี้ก็เป็นหัวแรงที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ มันก็เป็นอย่างนั้นนะนะ การตั้งชื่อก็มาจาก หัวอีแรง นี่ได้มาแล้วเนี่ย ดูดิ แกะดูภายในกันหน่อยเป็นยังไงหัวแรงเนี่ยเอ้ยที่จริงมันหมุนตัวนี้ออกมาได้ด้วยนะเนี่ย นี่เลย นี่ในส่วนหัวเป็นแบบนี้ นี่นะ นี่ การประกอบเข้ามันเป็นแบบนี้นะนี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะ พร้อมใช้งานนะ นี่ เป็นไงนะ อ่า ทีนี้ ก็หมุนคลายน็อตออกมาเพื่อดูภายใน หมุนก่อน หมุนสามตัวก็น่าจะเห็น โอ้สองตัว ตรงนี้นะ มันน่าจะเปิดได้นะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ โอ้ ปลั๊กก็ดี ปลั๊กดีมาก ยอดสวยงาม นี่ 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 <laughs> โอ้ ก็หลุดออกมาเนี่ย เออ เห็นไหม นี่ไง ภายในหัวแรง ก็เป็นแบบนี้ ไส้เขาบอกว่ามันเป็นเซรามิกเลยนะเนี่ย มีอุปกรณ์กันช็อตด้วยไหม แล้วก็มีแบบนี้เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วมีสวิตช์แบบนี้ด้วย สวิตช์แบบนี้ดีมากเลย เพียงเรากดแล้วปุ๊บ หน้าสัมผัสก็จะเด้ง กึบกับ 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 เห็นไหม โอ้โห หัวแรงแบบนี้นะ เอามาดู มาดู มาดูค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานของไส้หัวแรงนะครับ หัวแรงแบบนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้ ยี่สิบ วัตต์นะ หากกดตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะ ความร้อนที่ได้นะครับ ค่าความต้านทานของไส้นะครับนะ ค่าความต้านทานของไส้ ดู ค่าความต้านทานของไส้ ความร้อน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โอห์ม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลโอห์ม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลโอห์ม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เคโอห์ม นะเพื่อนๆ ทีนี้มันก็จะมีไดโอด ไดโอดนี่ ไดโอดตรงนี้ เห็นไหมฮะ ไดโอดนะครับ ไดโอดจะอยู่ตรงสวิตช์นะทุกคน อ่า ดูวงจรไหม วงจร วงจร กาเคมีก็หายไปแล้ว กาเคมีหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ กำลังซอกหาปากกาเคมีนะ แต่ก็ไม่เห็นมีเลย เอาเป็นว่านะครับนะ วงจร ไฟเข้านะครับ วิ่งปื๊ดมาเข้าไปที่ไส้หนึ่งเส้นนะครับ ตรงเข้าไปไส้หนึ่งเส้น ต่อมานะครับ ก็จะมาผ่านสวิตช์นะครับ และตรงสวิตช์มีไดโอด อ่า เห็นไหม ไฟนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะผ่านมาปุ๊บนะครับ ผ่านมาเส้นสีน้ำตาลนะครับ พอผ่านมาเส้นสีน้ำตาลแล้วปุ๊บผ่านไดโอดนะฮะ เข้าสู่ไส้นะครับ ทีนี้ไส้ความร้อนตัวนี้ก็เกิดความร้อน ให้ความร้อนที่ ยี่สิบ วัตต์ ทีนี้เวลากดสวิตช์ปุ๊บนะฮะ สวิตช์นะครับ ก็จะทำการต่อตรง ไฟก็จะวิ่งปุ๊บมาไม่ผ่านไดโอดแล้วนะครับ ทีนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็จะผ่านปุ๊บเข้ามาเข้าไปในไส้เลยนะครับนะ แต่ก่อนนี้ผ่านไดโอดนะ ไฟมันจะตกลงนะ แล้วทีนี้พอมันไม่ผ่านไดโอดแล้วไฟมันตรงเข้าไปปุ๊บ ก็ได้ความร้อน หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ มันก็เป็นแบบนั้นนะเพื่อนๆก็เลยซื้อหัวแรงมาตัวนี้ไฟตาแมวนะให้รู้ว่าไฟมันเข้านะเพื่อน ไฟเข้าไหมล่ะซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยเนี่ยเสียบปลั๊กนะนะนี่ เห็นไหมมีไฟเข้าเห็นไหม เวลากดสวิตช์ตัวนี้เนี่ย ไฟก็วิ่งเข้าแรง ก็จะร้อนขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับนี่ก็คือภายในหัวแรงนั่นเพื่อน ไฟ ไฟที่เข้าไปเนี่ยมีการเปลี่ยนระดับโดยการใช้ไดโอดนะครับนะใช้ไดโอดในการเปลี่ยนแปลงค่าแรงดันไฟไฟเข้าน้อยก็ร้อนน้อยลง มันก็จะต่างไปจากหัวแรงที่มันเป็นแบบสามไส้นะครับคุณภาพสูงๆพวกนั้นตัวละหกร้อยเจ็ดร้อยบาทอะไรพวกนั้นน่ะก็จะเป็นมันจะมีอยู่สองไส้พูดง่ายๆก็คือมีสามเส้นนะ ถ้ามีไส้เดียวมีสองเส้นถ้ามีสองไส้ก็จะมีสามเส้น ไส้หนึ่งก็จะเป็นไส้ยี่สิบวัตต์ อ่าบางรุ่นก็สามสิบวัตต์บางรุ่นก็สี่สิบแล้วแต่เวลากดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะวิ่งเข้าไปอีกไส้หนึ่งไส้ตัวนั้นก็จะเป็นไส้ร้อยวัตต์ร้อยสามสิบวัตต์อะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นแบบนั้นละเว้ยนี่มาแรงอืมเอาประกอบเข้ายังไงล่ะวะเนี่ยฮะประกอบเข้ายังไงวะเนี่ย เอาได้ประกอบก่อนนะเพื่อนโอ้ยประกอบเข้ายังไงเนาะทีนี้เนี่ย อ่า นะครับนะเอาประกอบเข้าไปครับ เข้าหมุนน็อตอืม ได้การเลยนะครับเอาเฮ้ยไม่เห็นนอนแน่นเลยเว้ย ห่วยห่วยห่วย ทุกคนเนี่ยอะไรเอาใหม่นะครับ โอ้ย ใหม่นะครับใหม่นะครับหมุนผิดทางนะครับเมื่อตัวนี้นะครับนะโอ้ยนี่ครับเห็นไหม โอ้ยมาทางนี้นะครับมาทางนี้นะครับ เห็นไหมประกอบผิดคิวเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเกิดว่าผิดพลาดมันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมันจะมีเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นบ่าอยู่เล็กๆน้อยเห็นไหมถ้าอย่างนี้ไม่แน่นนะเนี่ยจริงนะเนี่ยไม่พูดเล่นนะเนี่ยนี่เห็นไหม ประกอบผิดนี่บางคนบางคนนะเพื่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่แน่นเลยเว้ยวิทย์ไม่แน่นไง ดูใหม่ดูใหม่ อุ้ยทำด้วยความรวดเร็วเห็นไหม เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มีไอ้นั่นอยู่นี่วะ ไม่ให้มาเนาะ ไม่มีนะเนี่ยโอ้ไม่มีนะครับมันจะมีไอ้ เขาเรียกอะไรไอ้แผ่นๆนะไอ้แผ่นๆแผ่นๆอยู่เนี่ย เพื่อที่จะเอามาเข้าตัวนี้นะทุกคนนะ อ่านะครับนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอ่าโอเคเลยทีนี้เอามาลองความร้อนมาลองความร้อนนะจ๊ะนะมาลองความร้อนนะ เออโอ้ซื้อหัวแรงใหม่เนี่ยยัง ยังลองความร้อนให้ดูเนี่ย มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหัวแรงแบบนี้นะไม่ได้โฆษณาเนี่ยนี่เล่าให้ฟังนะครับว่าซื้อแบบนี้มานะทุกคน อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะครับนะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองละลายฟักดูนะครับเพื่อนๆลองละลายฟักนะ โอ้ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับนะ นี่เพิ่งเสียบปลั๊กนะครับนะ จะเป็นอย่างไรในการที่เราจะใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเสียบไว้นะครับ แบบ แบบไม่เร่งความร้อนนะครับนะ ไม่เร่งความร้อน อืม ยี่สิบวัตต์มันจะช้าหน่อยนะ โอ้ย มันยังไม่ได้เว้ย โอ้ย น่าจะประมาณสัก สี่ห้า นาทีเลยนะเพื่อน เมื่อมีการเริ่มเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย เนี่ย ยัง ยังไม่ได้ รออีกนะครับ ประมาณสักห้านาทีเนี่ย ห้านาทีผ่านไปนะครับ เริ่มมีควันออกนะครับ ยี่สิบวัตต์เนิมนะ อันนี้โดย โดยที่ไม่มีการกดสวิตช์นี้นะครับนะ ไม่ได้กดนะครับนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ห้านาทียังละลายยังไม่ได้นะครับ ยี่สิบวัตต์เนี่ยยังไม่ละลายเลยนะ ไม่ละลายเลย น่าจะประมาณสักสิบนาทีน่าจะเหมาะนะครับนะ ในกรณีที่เราเสียบปลั๊กไว้นะครับนะ โอ้ เริ่มละลายแล้ว แล้วก็เคลือบตะกั่วนะครับ โอ้ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานนะเพื่อนนะ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ หัวแรงใหม่ เห็นไหม โอ้ สุดยอดจริงๆเลย โอ้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สุดยอดมากนะเพื่อนเอ้ย ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีฝุ่นอะไรดำๆหน่อยนึงก็ลองปัดออก เสียงปัดนะครับ มันจะทำให้ไส้นี้ ดำช้าลงนะครับนะ ถ้าเราไม่ปัดมันก็ดำเร็วหน่อย แต่นี่ขนาดปัดนะครับ ยังเป็นแบบนี้เลยนะ ความร้อนสูงมากนะครับ ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าผมนี่ซื้อหัวแร้งมา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เผื่อไว้นะครับ เผื่อตัวนี้นะครับ มันพังเพเสียหายนะครับนะ ผมก็เลยซื้อมาเพื่อสำรองไว้ กฎแห่งการสำรองนะครับ เมื่อสำรองหนึ่งตัวได้ก็ต้องสำรองตัวที่สองได้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือกฎแห่งการสำรองนะครับเพื่อนๆครับ เผื่อกันพลาด ตัวไหนตัวหนึ่งงอแงมาก็จะได้มีตัวที่สองตัวที่สามนะครับนะ การมีเมียก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็ถามว่าทำไมช่างวิทย์ไม่มีเมียอีกนะฮะ ไม่เอาเมียใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งๆที่ก็เลิกกันไปนานแล้วนะนะ นั่นก็หมายความว่าผมยังไม่มีปัญญาที่จะดูแลเมียคนที่สองนะครับ อ่า ถ้าผมมีเมียใหม่นะครับ หนึ่งคนได้ ผมก็ต้องมีเมียคนที่สองได้ แต่ว่าผมยังไม่มีศักยภาพที่จะไปดูแล ดูแล ดูแลวะ ดูแลเมียคนที่สองได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยยังไม่มีนะครับ เวลานี้นะ นี่คือกฎของการสำรองไว้ครับ ช่างหญิงก็เหมือนกันนะครับ เมื่อที่จะมีสามีนะครับ เมื่อมีสามีหนึ่งคนได้ก็ต้องมีสามีคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้าต่อไปได้ <laughs> ลองใช้ดูนะครับ กฎแห่งการสำรองครับ กันพลาดครับ เผื่อตัวใดตัวหนึ่งงอแงไป เราก็จะได้มีตัวที่สอง ตัวที่สาม <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมกดการสำรองนะ <laughs>